พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ใน ช่วงนี้นะครับ เราอยู่ในช่วงท้ายของเดือนชะบานนะครับแสดงว่าอีกสิบกว่าวันที่เรานั้นจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราและก็ผมพี่น้องทั้งหลายนั้นได้มีโอกาส มีชีวิตจนถึงเดือนรอมฎอนและเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอน สิ่งที่เราทุกคนจะต้อง เตรียมตัว กับการมาของเดือนรอมฎอนนั้น เป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้อง เรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไร ในช่วงเวลาอันประเสริฐและมีความสำคัญ โดยเฉพาะเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ประการแรกเลยนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เราจะต้องแสดงความยินดี กับโอกาสเวลา ของเดือนรอมฎอนที่จะมาถึง อันเนื่องมาจากว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บอกข่าวดีแก่บรรดาซอฮาบะห์ อันเนื่องมาจาก การมาเยือนของเดือนรอมฎอนท่านนบีบอกว่าอาตากุมรอมฎอนชะฮรุนมุบารักฟะรฎัลลอฮุอัซซะวะญัลอะลัยกุมซิยามะ นบีเนี่ย ได้แจ้งข่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่ารอมฎอนนั้นได้มาเยือนพวกเจ้าแล้ว และเป็นเดือนที่มีเกียรติมีความจำเริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด การถือศีลอดให้กับพวกท่านทั้งหลาย นะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตุฟตะฮุฟีฮิอับวาอุสสมา นั่นหมายความว่าในเดือนรอมฎอนนั้นประตูต่างๆของสวรรค์จะถูกเปิด วะตุกละกุฟีฮิอับวาบุลญะฮีม และประตูต่างๆของนรกก็จะถูกปิด วะตุกัลลุฟีฮิมารดะตุชยาตีน และบรรดาชัยฏอน ที่เกเรนั้นจะถูกล่ามโซ่เอาไว้ ลิลลาฮิฟีฮิไลละฮิยะค็อยรุมินอัลฟิชะ มันฮุริมาค็อยรอฮาฟะกัดฮุริมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกในเรื่องของความประเสริฐของเดือนรอมฎอนบอกว่า สำหรับอัลลอฮ์แล้วมีค่ำคืนหนึ่ง ที่ประเสริฐกว่าดีกว่าถึง หนึ่งพัน เดือน หากว่าผู้ใดบุคคลใด ที่ถูกห้ามความดี ในค่ำคืนนี้ และเดือนรอมฎอนเขาก็จะไม่ได้รับความดีนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ท่านอิหม่ามอิบนุรอญับ ได้อธิบายในตัวบทนี้บอกว่า เป็นตัวบทที่บ่งชี้ถึงความประเสริฐของเดือนรอมฎอนและเป็นการแสดงความปิติยินดี เมื่อเดือนรอมฎอนได้มาเยือน พวกเจ้าแล้วฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะต้องมีความยินดี ว่าครั้งหนึ่งที่เรานั้น ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน และได้มีโอกาส สำหรับบรรดาผู้ที่ ทำความดีอยู่แล้วก็ได้เพิ่มพูนความดีของเขา และเป็นโอกาสสำหรับคนที่ ละทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ละหมาด นะครับไม่ถือศีลอดอาจจะเป็นโอกาส ให้สำหรับเขาเนี่ยได้เตาบัตตัวกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาชาวสลัฟนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็ต่างก็มีความยินดี เมื่อเขาได้มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ากุลบิฟัฎลิลลาฮิวะบิเราะห์มะติฟะบิซาลิกะฟัลยัฟเราะฮูฮุวะค็อยรุมมิมมายัจมาอูน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า ด้วยความกรุณาของอัลลอฮ์และความเมตตาของอัลลอฮ์ ดังนั้น นะครับด้วยกับอะไรครับด้วยกับความความดีใจแสดงความปิติยินดีนะครับกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ให้กับพวกพวกท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความกรุณาความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันดียิ่งกว่าสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้สะสมเอาไว้ดียิ่งกว่าเสบียงทรัพย์สินต่างๆมากมายเพราะว่าการขอบคุณนั้นเป็นหนึ่งในคุณลักษณะ ที่จะทำให้เรานั้นได้รับความดีในเดือนรอมฎอน พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ในความดีมากมายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เนี่ย นั่นก็คืออิสลามกับอัลกุรอาน ซึ่งเป็นทางนำให้กับเราทั้งหลาย ท่านอิหม่ามอิบนุรอญับบอกว่าการมาเยือนของรอมฎอนเนี่ยนะครับ เป็นเดือนที่ดีที่สุด และเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่าอะไรครับมีตัวบทหะดีษบทหนึ่งที่ ชาวบานีอุซรอ ชาวบานีอุซรอเนี่ยนะครับ ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สามคน แล้วก็มาหาท่านนบีแล้วก็ฟะอัสลามูเข้ารับอิสลาม ทั้งสามคนเนี่ยเข้ารับอิสลามพร้อมกัน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าใครจะเป็นคนดูแลพวกท่านทั้งหลาย ใครจะเป็นคนให้การคุ้มครอง นะครับอบูตอลฮะอุบัยดิลละห์เป็นคนรับหน้าที่ในการดูแลพวกเขาสามคนนี้ หลังจากนั้นต่อมาพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ส่งพวกเขา ไปออกศึกสงคราม ปกป้องศาสนา คนที่หนึ่งเสียชีวิตในสมรภูมิรบ คนที่สองก็สิ้นชีวิตในขณะทำสงคราม และก็คนที่สาม ไม่ได้เสียชีวิตในสงครามแต่กลับมาเสียชีวิต บนที่นอนของเขา พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลาย หลังจากนั้นเนี่ยอบูตัลฮะเนี่ย ก็กล่าวว่าฟะรออัยตุฮาอุลาอิสลาซะอัลลซีกานูอินดีฟินญันนะ ฟะรออัยตุลมัยยิตะอะลาฟิราชิฮิอะมามะฮุมอบูตัลฮะเนี่ยได้ฝันเห็นว่า บุคคลสามคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยสองคนที่เสียชีวิตในสนามรบและก็อีกคนหนึ่งเสียชีวิตบนที่นอนของเขาอบูตัลฮะเล่าให้ฟังว่า ฉันเห็นพวกเขาในสวรรค์เนี่ย และก็ฉันเห็นคนสุดท้ายเนี่ย ที่เสียชีวิตบนที่นอนของเขาเนี่ย ได้เข้าสวรรค์ก่อนพวกเขาสองคนที่ตายไปก่อนหน้านี้ คนที่ตายคนสุดท้ายพี่น้องครับที่ตายอยู่บนเตียงเนี่ย ได้เข้าสวรรค์ก่อนและก็ได้อยู่หน้า คนที่เขาตายไปแล้วสองคน นะครับทั้งๆที่ว่า เขาสองคนเนี่ยถูกฆ่าในสนามรบด้วยซ้ำ แล้วก็เข้ารับอิสลามพร้อมกัน แต่มี คุณงามความดีอะไรที่ทำให้คนที่ตายที่หลังเนี่ยได้เข้าสวรรค์ก่อน ได้อยู่หน้าพวกเขาทั้งสองคน พี่น้องผู้ศรัทธาครับเมื่อเรื่องนี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับทราบ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดว่า วะมาอันกัรตะมินซาลิกไลซะอะฮัดอัฟฎอลอินดัลลอฮ์มินมุมินยุอัมมะรุฟิลอิสลามลิตัสบีอิฮิวะตักบีริฮิวะตะฮลีลิฮิ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงสาเหตุ บุคคลที่สาม ที่เขานั้นได้เข้าสวรรค์ก่อนได้อยู่หน้า คนที่เสียชีวิตในสนามรบนบีบอกกับอบูตอลฮะบอกว่า ท่านนั้นคงจะไม่ปฏิเสธใช่ไหม บุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ที่เขานั้นมีความประเสริฐกว่า อันเนื่องมาจากว่าเขานั้นได้มีอายุมากกว่าบุคคลสองคนที่ตายไป โดยที่เขาได้ใช้เวลาที่เหลือในการรำลึกถึงอัลลอฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ กล่าวตักบีรอัลลอฮฺอักบัรและทำอิบาดะห์มากมาย นี่แหละครับพี่น้อง เป็นสิ่งหนึ่งที่ บ่งชี้ให้เห็นว่า คนที่มีอายุยืนยาว แล้วเขาได้ทำความดี ต่ออัลลอฮ์ตาลาเขาก็จะได้รับสวรรค์ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์มากขึ้นไปอีก ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกสายรายงานหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าอะลัยซะบะดะฮุมากะซาวะกะซาศอลาตันวะอัดรกะรอมฎอนฟะซอมะฮู ฟะวัลลซีนัฟซีบิยะดิอินนะบัยนะฮุมาละอับอาดุมิมมาบัยนัสสมาอิวัลอัรฎ์ แต่ยังมีอีกคำพูดหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงผู้ชายคนนี้นบีบอกว่ามันไม่ใช่หรือว่าที่เขาคนนี้นะครับได้ใช้ชีวิตหลังจากที่ว่าเพื่อนของเขาได้ตายไปแล้วเนี่ย ด้วยกับการละหมาด และก็ได้มีโอกาสอยู่ในเดือนรอมฎอน นะครับฉันขอสาบานด้วยกับชีวิตที่อยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ระยะห่างพวกเขากับบุคคลคนนี้เนี่ยก็คือ ชั้นฟ้ากับแผ่นดิน นั้นเป็นการบ่งชี้ถึงความประเสริฐของบุคคลหนึ่งที่มีชีวิต นะครับในการทำความดีและอยู่ มีชีวิตในเดือนรอมฎอนนะครับหะดีษบทนี้เป็นการบ่งชี้ให้เห็นว่า เรามีโอกาสในเดือนรอมฎอนแล้วนะครับและยังมีพี่น้องของเราอีกหลายคนที่เขาตายไปก่อนรอมฎอนที่จะมาถึง ฉะนั้นนี่คือโอกาส ของพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่จะได้เพิ่มพูนอามันอิบาดะห์ให้มากในเดือนรอมฎอนนะครับเป็นความดีสำหรับผู้ศรัทธาและเป็นโอกาสสำหรับคนที่ยังไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองครับเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงนั้นเราควรที่จะมีเจตนาที่ดี มีเนียดที่ดี ในการทำคุณงามความดี ท่านอิหม่ามอะห์มัด ได้สั่งเสียแก่ลูกของเขาว่า โอ้ลูกเอ๋ย จงเนียด ตั้งเจตนาให้ดี ตราบใดที่เจ้านั้นมีเจตนาดีนั้น ความดีก็จะมาหาเจ้า วันนี้พี่น้องเนียดอะไรรอมฎอนมาถึง เนียดเปิดร้าน ขายอาหาร ขายอินทผลัม เราเนียดตั้งแต่เดือนชะบานพี่น้องครับ เป็นเรื่องปกติ นะครับ ที่เราจะต้องเตรียมความพร้อม กับการมาสู่รอมฎอนเนี่ย เราจะขายอะไร เราจะทำอะไรให้ได้กำไรมากที่สุด แต่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมให้มากที่สุดก็คือหัวใจของเรา เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูลในอายะกุรอานที่อัลเลาะห์พูดถึงเดือนรอมฎอนเนี่ย เพื่อหวังที่จะให้พวกท่านทั้งหลายนั้นยำเกรง วันนี้ถ้าใจเราไม่พร้อมเนี่ย รอมฎอนมาแล้วเนี่ย คุณงามความดีต่างๆมากมายก็จะหลุดลอยไป เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างพี่น้องครับ มีไหมที่ว่าเราทำแล้วโดยที่เราไม่เนียดไม่เจตนาที่จะทำมัน เราจะทำธุรกิจใหญ่ๆเราก็ต้อง ตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจว่าเราทำไปแล้วลงทุนไปแล้วเราจะได้มันยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องกับเดือนรอมฎอน ที่จะมาถึงนั้น เราต้องถามตัวเองว่าวันนี้เราเนียด อะไรบ้าง จากปีที่ผ่านมานั้น เราเคยไหมที่จะอ่านอัลกุรอานสักหนึ่งยุส หรือว่าเนียดอ่านหมดเล่ม เนียดที่จะไม่กระทำในสิ่งที่ผิดเนียดที่จะตอบัตตัวเนียดที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกโทษให้กับสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งปี วันนี้พี่น้อง ต้องถามว่า เราเนียดอะไรเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง อย่าเนียดอย่าตั้งใจที่จะทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่สิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อตัวของเราและครอบครัวของเราคือ ความดีที่เราจะได้รับในวันโลกหน้า เพราะว่าความดีที่เราได้รับในโลกนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อวันโลกหน้าไม่ว่าจะเป็นภรรยาเราครอบครัวเราลูกหลานของเรา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺจะยกระดับ ลูกหลานของเราเนี่ยสมมติว่าเรามีความดีมากกว่าลูกของเรามีความดีมากกว่าภรรยาของเรา ในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮฺจะให้ความดีของพ่อแม่ เอาลูกของเราเนี่ยไปอยู่กับเราด้วยในสวรรค์ ซุบฮานัลลอฮ์นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับฉะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าวัลลอฮุยูรีดุอัยยะตูบะอะลัยกุมวะยูรีดุลลซีนะยัตตะบิอูนะชะฮาวาต วัลลอฮุยูรีดุอัยยะตูบะอะลัยกุมอัลลอฮ์ปรารถนาที่จะให้พวกท่านทั้งหลายนั้น กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์วะยูรีดุลลซีนะยัตตะบิอูนะชะฮาวาตแต่พวกเขาเหล่านั้นปรารถนาที่จะปฏิบัติตามความใคร่ของตัวเองอารมณ์ของตัวเองอันตะมิลูไมลัลอาซีมาจนกระทั่งอะไรครับเขาละทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตากับบ่าวของพระองค์มาก วันนี้พี่น้องเนียดอะไร ที่เป็นความดีในรอมฎอนเนี่ย เราเนียดทรัพย์ทรัพย์ส่วนหนึ่งที่จะบริจาคในเดือนรอมฎอนเนียดจะเลี้ยงอาหาร พี่น้องยังไม่ทำเลยอัลลอฮ์ให้แล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในหะดีษกุดซี บอกว่ามันฮัมมาบิฮัสนะฟะลัมยะมันฮาบิกุติบัตละฮูฮัสนะ ใครที่เนียดเจตนาจะทำดีหนึ่งความดีพี่น้องครับ แต่เขายังไม่ได้ทำ อัลลอฮ์จะบันทึกให้เขาหนึ่งความดี วะมันฮัมมาบิฮัสนะ ฟะอามิละฮา ใครที่เนียดทำดีแล้วเขาได้ทำมัน กุติบัตละฮูอัชรันอิลาซะบมิอะติดิฟิน อัลลอฮ์จะบันทึกความดีจากที่เราทำหนึ่งความดีเนี่ย ไปจนถึงสิบความดีและเจ็ดร้อยเท่า พี่น้องครับ และอัลลอฮ์บอกว่าวะมันฮัมมาบิซัยยะฟะลัมยะมันฮาลัมตุกตับ วะอินอามิละฮากุติบัต หากว่าใครเจตนาที่จะทำชั่วหนึ่งความชั่ว แต่เขายังไม่ได้ทำพี่น้อง อัลลอฮ์ก็ยังให้ความดีและตราบใดที่เขาทำความชั่วที่เขาตั้งใจไว้อัลลอฮ์จะบันทึกให้แค่ หนึ่งความชั่วเท่านั้น ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์มากที่สุดให้กับบ่าวของพระองค์ฉะนั้นในวันนี้นะครับเราเนียดอะไรเราได้แล้วพี่น้องครับเนียดจะบริจาคในเดือนรอมฎอนเนียดจะเลี้ยงละศีลอดเนียดจะอ่านอัลกุรอานหนึ่งจบในเดือนรอมฎอน เราเนียดอะไรก็ตามในเดือนรอมฎอนพี่น้องครับเนียดตั้งแต่วันนี้เราก็จะได้ตั้งแต่วันนี้ นี่คือความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับบ่าวของพระองค์ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้โอกาสในเดือนรอมฎอนแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาไหนอีกที่จะเหมาะสมเท่ากับเดือนรอมฎอนอีก ในเมื่อว่าประตูสวรรค์มันเปิดอยู่ประตูนรกถูกปิดชัยฏอนที่จะไม่มาก่อกวนไม่ สร้างความยุแย่ให้กับเรา นะครับเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเราทั้งหลาย นะครับประการสุดท้าย ในวาระโอกาสการมาเยือนของรอมฎอนคือการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องจำไว้ว่า ตราบใดที่เรายังมีความชั่วอยู่เนี่ย ความดีในเดือนรอมฎอนมันจะไม่เกิด เพราะว่าความชั่วมันจะปิดกั้นความดีในเดือนรอมฎอนทั้งหมด พี่น้องดูตัวอย่างท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม เราทราบกันแล้วว่านบีสุไลมานนั้นเป็นนบีที่อัลลอฮ์ให้อำนาจมากที่สุดเหนือกว่าบรรดานบีอื่นๆตอนที่ท่านนบีสุไลมานเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ ประทานอำนาจ สิ่งแรกที่นบีสุไลมานบอกว่ากอลร็อบบิฆฟิรลีวะฮับลีมุลกะลายัมบะกีลิอะฮัดมินบะดีอินนะกะอันตัลวะฮาบ ก่อนที่นบีสุไลมานจะขออำนาจนบีสุไลมานขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีสุไลมานบอกว่า ข้าแด่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์อภัยโทษให้กับข้า และขอพระองค์ได้ประทานอำนาจ มากมายให้แก่ข้าซึ่งไม่มีผู้ใดคู่ควรนอกจากข้า และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ให้มากมาย ฉะนั้นพี่น้องครับก่อนที่จะเข้าเดือนรอมฎอน ให้เรานั้นเตาบัตตัว จากความผิดที่เรากระทำมา เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ความดีในเดือนรอมฎอนนั้น มาประสบกับเราให้มากที่สุด ท่านนบีสุไลมานได้อำนาจอันเนื่องมาจากท่านนบีสุไลมานนั้นอภัยโทษจากอัลลอฮ์ก่อน วันนี้เราอยากจะมีอำนาจอยากจะมีความดีอยากจะได้รับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์เนี่ย เราก็ จะต้องกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเราทั้งหลาย และสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ใน ในหะดีษบทหนึ่งซึ่งเป็นดุอาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ เป็นค่ำคืนที่ดีที่สุด พี่น้องทราบกัน ดีกว่า หนึ่งพัน เดือน แทนที่นบีนั้นจะขอดุอาให้เยอะกว่านี้ให้มากกว่านี้แต่สิ่งที่ท่านนบีสอนท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาคือดุอาขออภัยโทษ อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟะฟะฟุอันนีสั้นๆพี่น้องครับ อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่อภัยโทษรักการให้อภัยโทษและขอพระองค์ได้อภัยโทษให้กับฉัน ฉะนั้นพี่น้องผู้อีมานและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย สามประการนี้ นะครับ ที่จะเป็น สิ่งสำคัญที่สุดในการ ต้อนรับเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงนะครับในเรื่องของความปิติยินดีขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ให้โอกาสเรา มาถึงรอมฎอนอีกปีหนึ่ง และเราจะต้องมีเจตนาที่ดีทุกความดีที่เราเนียดเอาไว้เราจะได้รับผลบุญถ้าเราทำเราก็จะได้ถึงเจ็ดร้อยเท่า แล้วก็ให้กลับเนื้อกลับตัวจากความผิดที่เราได้กระทำมาตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดอะไรเพื่อที่จะเป็นการเบิกทางจากความดีอื่นๆอีกมากมายที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะประทานมาให้กับเราในเดือนรอมฎอน